สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาถึงเรื่องหน่วยรับเข้าแล้วนะคะ หรือที่เราเรียกว่า input นะคะ หน่วยรับเข้าหรือ input เรามาดูกันว่าหน่วยรับเข้าเป็นอย่างไร หน่วยรับเข้าคืออุปกรณ์ชนิดเหล่านี้นะคะ เรียกว่าหน่วยรับเข้าไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดหรือที่เราเรียกว่าแป้นพิมพ์ เมาส์ trackball อันนี้อาจจะยังปัจจุบันไม่เป็นที่นิยมแล้วเนาะ touchpad จะอยู่ในโน้ตบุ๊กนะคะจอยสติ๊กอันนี้สำหรับเล่นเกม ปากกา pointing stick digital camera scanner barcode ต่างๆ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายไปทีละอุปกรณ์ให้ฟังเนาะ ส่วนอุปกรณ์ไหนที่ปัจจุบันไม่นิยมใช้คุณครูจะขอข้ามไปนะคะ หน่วยรับเข้าทำไมถึงเป็นอุปกรณ์พวกนี้ เพราะหน่วยรับเข้ามีหน้าที่รับข้อมูลหรือคำสั่งเข้าสู่ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์หน่วยรับเข้าข้อมูลจึงเป็นหน่วยที่ทำงานที่ช่วยให้มนุษย์ติดต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะคะ เหมือนเราพิมพ์คีย์บอร์ดเข้าไป มนุษย์ต้องการที่จะค้นหาคำว่าหนังสือเรียน มนุษย์สั่งการไปหนังสือเรียน กด enter ปุ๊บเครื่องคอมพิวเตอร์รับรู้ว่าเราสั่งการไปแบบไหนประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะมาดู อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ยคีย์บอร์ดใช่ไหมคะ หรือแป้นพิมพ์ทำหน้าที่อะไรมาดูกัน ทำหน้าที่รับข้อมูลโดยรับข้อมูลจากการกดแป้นบนแผงอักขระก็คือแป้นพวกนี้นะคะ โดยมีทั้งตัวหนังสือภาษาไทย อักษรไทย และอักษรภาษาอังกฤษ ซึ่งแผงแป้นอักขระมาตรฐานที่นิยมใช้มากก็คือมีจำนวน 103 แป้นนะคะ อันนี้คือแป้นพิมพ์เนาะ หรือที่เราเรียกว่าคีย์บอร์ด ต่อไปคืออะไรคะ เมาส์ เมาส์เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเลื่อนตัวชี้ เลื่อนเนี่ยไปยังตำแหน่งที่เราต้องการบนจอภาพ ก็คือจอคอมพิวเตอร์ได้เลย ซึ่งมีลักษณะเป็นปุ่มกดครอบ กดขวากดซ้าย หรือที่เราเรียกว่าคลิกขวาคลิกซ้ายนะคะ แล้วจะมีลูกกลมๆ อยู่ตรงกลางเพื่อที่จะลากเลื่อนลากขึ้นเลื่อนลงนะคะ ตามที่เราต้องการที่จะชี้ไปไหนเนาะ ต่อไปอันนี้เราจะเคยเห็นอยู่ที่ไหน ส่วนมากเราคงจะเคยเห็นอยู่ในเซเว่นใช่ไหมคะ เวลาเราซื้อไอติม ซื้อขนม มันก็จะมีช่องๆแบบนี้ ซึ่งเขาเรียกว่าเครื่องอ่านบาร์โค้ดนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ส่องสัญลักษณ์ สัญลักษณ์แบบนี้ เป็นแถบแท่งสีดำสีขาวสลับต่อเนื่องกันไป โดยข้อมูลบาร์โค้ดจะใช้แทนตัวเลขเนาะ เป็นเหมือนสัญลักษณ์นะคะ เขาเรียกตัวนี้ว่าเครื่องอ่านบาร์โค้ด เรียกตัวนี้ว่าบาร์โค้ดนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ต่อไปคืออะไรคะ จอสัมผัสหรือที่เราเรียกว่าทัชสกรีนปัจจุบันก็จะเป็นพวก iPad ก็ทัชสกรีนได้ iPhone หรือว่าคอมพิวเตอร์บางชนิดก็ทัชสกรีนได้ก็คือเอานิ้วจิ้มจิ้มใช่ไหมคะซึ่งอันนี้ มันมี2ความหมายคือเป็นทั้ง Input คือหน่วยรับเข้าและหน่วยส่งออก Output เดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปเนาะ ซึ่งจอภาพสามารถรับข้อมูลไปประมวลผลได้โดยการสัมผัสบนบริเวณจอภาพแล้วก็จะได้สิ่งที่เราต้องการที่จะเลือกนะคะ ต่อไป กล้องถ่ายภาพดิจิตอล สามารถถ่ายและบันทึกไว้ในหน่วยความจำภายในตัวกล้องแล้วก็โชว์ภาพให้เราเห็นได้ทันทีนะคะเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ได้ทันทีนะคะก็คืออาจจะจากการ์ดของมันหรือจะอาจจะเสียบสายเพื่อที่จะเอา ภาพถ่ายลงในคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ต่อไปอันนี้นักเรียนอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่เขาเรียกว่าจอยสติ๊กนะคะส่วนมากจะเอาไว้กับการเล่นเกมการบังคับเนาะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นคล้ายๆกับคันโยกเหมือนกับ อยู่บนรถใช่ไหมคะซึ่งผู้ใช้เนี่ยสามารถโยกบังคับควบคุมทิศทางอาจจะเล่นเกมการแข่งรถหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปมีลักษณะคล้ายๆกับอะไรอันนี้ คล้ายๆกับปรินเตอร์ใช่ไหมคะแต่เขาเรียกว่าเครื่องสแกนเนอร์ เป็นการสแกนจาก กระดาษที่เป็นกระดาษเฉยๆให้สู่เครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะคะ เป็นอยู่ในให้อยู่ในแบบเอกสารที่โชว์ในคอมพิวเตอร์ได้จากกระดาษแผ่นหนึ่งให้กลายเป็น เอกสารเนาะ ต่อไป อันนี้ง่ายมากคือเขาเรียกว่า ไมโครโฟนนะคะเป็นอุปกรณ์เมื่อคุณครูพูดเนาะเสียงก็จะเข้าไปในไมโครโฟน ซึ่งไมโครโฟนจะนำข้อมูลเสียงเหล่านี้ไปแสดงผลทางลำโพงนะคะซึ่งลำโพงเนี่ยเราจะได้เรียนลำโพงจะเป็น output ก็คือการแสดงออกแต่วันนี้เราเรียน input คือเรารับเสียงรับแต่เสียงก่อนเนาะจากไมโครโฟนโอเคง่ายๆ อุปกรณ์รับเข้าที่ครูอธิบายให้ฟังความหมายต่างๆเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ส่วนมาก เราจะคุ้นเคยยกเว้นจอยสติ๊กเนาะอันนี้คุณครูเอามายกตัวอย่างให้ดูเฉยๆใช่ไหมคะ โอเคเรามาทดสอบความเข้าใจหน่อยว่ารู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เมื่อกี้มากน้อยเพียงใดอันแรก มีคำว่า เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งมีเส้นหลายเส้นใช้แทนรหัสอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยมีเส้นหลายเส้นใช้ตีดตีดตีดเขาเรียกว่า เครื่องอ่านบาร์โค้ดใช่ไหมคะอ่ะลองมาข้อ2ที่ใครไม่ทัน เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งมีภาษาไทยและภาษาอังกฤษทั้งสองอยู่ด้วยกัน คือ คีย์บอร์ดนั่นเองนะคะอันที่3มีไหมมีเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งยิ้มใส่เมื่อเห็นเขาเรียกว่าอะไรคะ อันนี้ง่ายมากกล้องดิจิตอลนะคะโอเคให้ได้สนุกสนุกกันเนาะ วันนี้ งานของเรา เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนทำต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยก็คือทำไปงานที่ 5 ในหนังสือคอมพิวเตอร์ มาดูซิเขาบอกว่าไง เรื่องหน่วยรับเข้า Input ให้นักเรียนจับคู่อุปกรณ์และลักษณะการทำงานให้สัมพันธ์กัน เช่นอันแรกอะไรคะ เมาส์ไปดูซิเมาส์มีวิธีการทำงานยังไง เป็นคันโยกไหม ถ้าใช่ก็ถูก เป็นไหมคะ ไม่รู้เนาะ เมาส์เป็นอะไร อุปกรณ์ที่ชี้ไปยังตำแหน่งที่ต้องการบนจอภาพถูกไหมสมมุติถูก แล้วก็เชื่อมโยงให้มันเข้ากัน ก็คือบอกลักษณะการทำงานของอุปกรณ์รับเข้าเหล่านี้ให้มันถูก แล้วก็เชื่อมใส่กัน เสร็จแล้วเหมือนเดิมทำยังไงคะ ถ่ายภาพแล้วส่งลงในไลน์กลุ่มเช่นเดิมนะคะ คุณครูขอทวนหน่อยบางคนที่ ยังไม่ส่งงานคุณครูรบกวนส่งย้อนหลังให้คุณครูนะเนาะ เพราะว่าคุณครูก็จะเช็คคะแนนให้พวกเราเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าอันนี้เราอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ คุณครูไม่อยากให้มีงานค้าง มีอะไรที่ทำส่งมาให้คุณครู คุณครูก็จะเช็คคะแนนเช็คเวลาเรียนให้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย